เดี๋ยวพอเตะปุ๊บแล้วแกพากเลยนะ
ครับผม
เอา ออกก็ เอา ที่ได้ยินเสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครนะครับเสียงพี่เชนนะครับหลายท่านคงจะรู้จักดีนะ เดี๋ยวเอาล้อเลยนะร้อน ตักบอลผ่านไปแล้วครับอยู่กลางสนามนะครับแต่บอลผ่านออกมาด้านขาซ้ายไปทางซ้ายของเบอร์ภาษาอังกฤษมาเบอร์12เบอร์12ของคุณครูผ่านเบอร์17ไม่ได้เบอร์17ในสนามยังไงแล้วก็ปล่อยบอลออกนะครับสนามไป
คุณครูสีส้มครุศาสตร์สีส้มครับ
เฮ้ยคุณจับสีขาวสิ
อ๋อสีขาวครับทีมสีขาวมาเร็ว เร็วครับ ทีมสีขาวเร็วโอ้ข้ามไปเบอร์20ไปแล้วนะครับเร็วครับ จะเตะได้ไหมเนี่ยโอ้โหพี่เอ็กเตะมาแล้วนะครับ เหลือ9แล้วยังไม่เข้าเลยครับเร็วโอ้ทีมสีส้มเลยไป3ฟากนู้นแล้วนะครับ
กลับมาแล้วโว้ยกลับมาแล้วไปแล้วพี่เชนไปแล้วเว้ย
ไปแล้วครับเร็วครับเร็วเบอร์17แล้ว10แล้วครับโอ้ย
มาอีกแล้วพี่เจนมาเลยเบอร์6เกงแดงเบอร์6เกงแดงจะทำยังไงจะทำยังไงมองหาเพื่อนแล้วก็เตะแตะออกข้างสนามไป